โอเคครับผมนะต่อมานะครับ ขั้นตอนในการขัดนะครับ นี่เลยครับต้องพึ่งเจ้าเครื่องนี้เลย นะครับ ก็หาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันมีเพจเครื่องมือช่างอะไรพวกนี้ก็เยอะแยะไปหมดนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นผ้านะครับเป็นผ้านะฮะห้ามใช้เป็นกระดาษทรายนะเอาไปขัดพวกนี้นะครับ ต้องเป็นผ้าขนแกะหรืออะไรก็แล้วแต่เท่านั้นนะครับ จะขัดกระดาษทรายโอ้โหลอกเลยนะสีเสือไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือการขัดเงาแล้วก็ขัดขจัดคราบสกปรกออกนะครับ โดยน้ำยานี้เลย นะครับ อันนี้ผมซื้อมาสั่งมาจากจีนนี่แหละฮะตรงๆเลยนะครับนะก็คือพวกกระจัดคราบฝังลึกคราบสนิมคราบอะไรก็แล้วแต่นะพวกนี้ใช้ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำยาพวกนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ซื้อมาหลายๆตัวเหมือนกัน นะครับ ใครว่าอะไรดีก็จัดมาหมดนี่หรือว่าจะเป็น 3M หรือว่าจะเป็น cleaner อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้เอาไว้ขัดตรงเฟด นี่ครับนะเห็นไหมครับ นี่ครับคือเขาเรียกว่า มันขัดได้หมดนะครับนะแล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ ท่านนะพูดง่ายๆนะแล้วแต่ความเหมาะสมอย่างนี้เอาไว้ขัดเฟดรอบแรกก่อนได้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขัดให้ดูนะครับ เอาฉีกๆไว้บ้างเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ขัดเลยนะครับ ต้องขออนุญาตนิดนึง นะครับ จากเฟดดำๆนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะแป๊บนึง ค่อยๆนะต้องค่อยๆให้น้ำยามันแบบว่าทั่วๆก่อนนะครับ ค่อยๆก่อนต้องระวังพวกไอ้พวกปิกองปิกอัพอะไรอย่างเงี้ยต้องระวัง อันนี้คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆก่อนนะครับ หรืออยากจะขัดให้มันแบบว่าเอี่ยมๆนี่ลงไอ้นี่เลยนะครับซีนอนแต่ว่ามันจะเหม็นนิดนึงนะครับ คือไม่นิดหรอกคือก็เหม็นเยอะเหมือนกันนะเจ้าเนี่ย <laughs> คือภาษาชาวบ้านเรียกโคตรเหม็นเลยก็ได้ซีนอนเนี่ย แต่มันเป็นน้ำยาพวกขัดเฟดขัดเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ดี แต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบว่า กลิ่นมันแรงหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ขยี้ให้ทั่ว ขยี้ทั่วก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยลงน้ำหนัก ปิกงปิอัพก็ขัดได้เบาๆนะขัดเบาๆ ทองลงทองเหลืองอะไรเงี้ยขัดได้ แต่ต้องใช้น้ำหนักที่เบานะครับ โอ้เลื่อมเลยอ่ะ เลื่อมเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็แบบขัดคร่าวๆนะฮะขัดแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูโอ้โหนิดเดียวก็เงาแล้วนะครับพอขัดเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีขี้ดำๆอยู่นะครับให้เราผ้าเช็ดออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะว่าเอ๊ะทำไมขัดแล้วมันไม่ขาววะอะไรอย่างนี้นะครับมันจะมีขี้ดำๆอยู่นะครับ ให้เราขัดนะครับบางคนก็ใช้พวกตะบงตะไบอะไรอย่างเงี้ยแซะตรงร่องเฟดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใครจะมีเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความสกปรกอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมขัดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับจริงๆแล้วต้องทำมากกว่านี้นะครับนะแต่ว่านี้เดี๋ยวมันจะกินเวลาใน YouTube นะครับ นะครับอันนี้คือขัดแบบว่า คร่าวๆให้ดูนะครับเห็นไหมโอ้โหดูเฟดเป็นไงเห็นไหมฮะเห็นเฟดไหมตอนแรกกับตอนนี้เหมือนโอ้โหละเรื่องเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเฟดเงาเลยเห็นไหม ดูในกล้องได้เลยอันนี้เป็นวิดีโอนะครับไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ อันนี้มันโกหกกันไม่ได้เห็นไหมเจอน้ำยาลงไปเป็นไงเห็นไหมแสบตาไหมล่ะ เนี่ยนะครับโหเงาแวบเลย ดูกีตาร์เห็นไหมครับอันนี้คือขัดคร่าวๆนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมขัดจริงๆโหขัดนานกว่านี้เยอะนะครับอันนี้คือขัดให้ดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับเนี่ยดูฟงดูเฟดเห็นไหม เนี่ยนะครับมันก็จะแบบเนี่ยนะเลื่อมเลยเลื่อมเลยในเวลาโดนแสงเนี่ยเลื่อมปั๊บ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 โอ้โหแสบตาเลยเนี่ยนะ นะครับเนี่ยครับนี่คือ เทคนิคง่ายๆนะครับนะที่คุณสามารถจะ อยู่บ้านก็สามารถจะทำได้เลย นะครับถ้าคุณมีอุปกรณ์นะต้องมีอุปกรณ์ที่ดีด้วยนะ ถ้าอุปกรณ์ไม่ดีเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่ส่งให้เราแบบว่า เรียกว่าอะไรมันก็ไม่ถึงอ่ะ <laughs> เอาจริงๆใช่ไหมคุณจะทำอาหารมันก็ต้องมีวัตถุดิบมีเครื่องปรุงที่ดีถูกปะมันถึงจะอร่อยใช่ไหมเหมือนกันครับวิธีการทำอะไรต่างๆเงี้ยบางทีเนี่ย เครื่องมืออะไรพวกนี้มันก็ต้องมีแบบ มันก็ต้องมีบ้างอะนะอะไรอย่างเงี้ยลงทุนบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะถ้าคุณอยากจะเป็นแบบว่า set up อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ประมาณนั้น ครับ นี้ถ้าเกิดว่ามันมี จริงๆแล้วเนี่ยผมจะมีตะไบเนี่ยของ Stuart Mac เลยนะครับอันนี้คืออย่างดีเลย นะอันนึงประมาณ 2,700 อันเดียวเนี่ยนะ 2,700 นะครับตอนนู้นที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับของ Stuart Mac นะครับถามช่างอะช่างรู้ดีเลยของ Stuart Mac เนี่ยดีมากๆฝนนิดเดียวเนี่ยปื๊ดเลยคมมากแล้วก็ที่สำคัญคือเนียนด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันมี เขาเรียกว่าอาการ bud fret หรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ refret หรือ level fret อะไรก็ว่าไปอย่างก็แต่งนิดๆหน่อยๆได้เอาไว้แต่งได้ลบความคมอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีพวกกระดาษทรายเบอร์พันอย่างเงี้ย เอาไว้ฝนไอ้ตรงไหนที่มันแบบว่าเอ้ยมันคมมันอะไรอย่างเงี้ยฝนเนี่ยสมมติเนี่ยอย่างเงี้ย ขอบไหมขอบมันคมใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะฝนได้อย่างเงี้ยให้มันลื่นเนี่ยเวลาคุณลูดไปอย่างเงี้ยเห็นไหม นิ้วคุณเนี่ยมันจะลื่นนะครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับผมว่าใครดูคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เลยล่ะ นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นประโยชน์แหละนะครับถ้าคุณไปจ้างช่างก็ หลายร้อยอ่ะนะครับบางคนก็เป็นหลักพันแล้วแต่นะครับ แต่นี้ผมก็ทำให้เป็นแบบว่าวิทยาทานเนาะเอามาแบ่งปันกันเพื่อนๆชาวมือกีตาร์อะไรอย่างนี้จะได้แบบว่า มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำเองได้อะไรได้นะครับจริงๆแล้วเขาต้องมีสกอตเทปแปะนะ เพื่อไม่ให้โดนไม้โดนอะไรนะแต่นี้ผมทำให้ดูแบบ ให้คุณเข้าใจแบบคร่าวๆนะครับแล้วให้คุณไปทำต่อได้อีก นะครับ แต่จริงๆแล้วแค่นี้มันก็โอเคแล้วนะครับ มันอยู่ที่ความต้องการของเราแล้วว่าเราจะเอามันเนียนมากเนียนน้อยอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขัดตรงนี้นึงขัดตรงพวก บริเวณพวก ขี้ตรงเฟดอะไรต่างๆเนี่ยให้มันแบบว่า ออกหน่อยนะครับมันจะมีแบบขี้ดำๆอยู่อะไรเงี้ยครับ อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าบางคนก็อาจจะใช้ตะไบ ก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้เป็นผ้านะครับ ใช้เป็นผ้าขัดเอา นะครับ โดยใส่ตะไบเข้าไปในผ้านะครับเพื่อให้มันได้แบบว่า ให้มันกดเข้าถึงร่องของมันอะไรอย่างนี้ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อันนี้มันไม่ได้เป็นวิธีที่ตายตัว นะครับแต่ว่ามันใช้ทำมาหากินได้แล้วมันก็เรียกได้ว่ามีผลเลยแหละนะครับมีผลเลยคุณลองทำกีตาร์ ที่คุณรักดูก็ได้ นะครับ เนี่ยครับไอ้คราบขี้ดำๆเงี้ยมันก็จะออกไป เนี่ยไอ้คราบขี้ดำๆนะครับ นะครับแล้วก็เปลี่ยนฝั่งมั่งอย่าให้มันทะลุนะฮะเดี๋ยวเฟดคุณจะเป็นรอย อย่าให้มันทะลุ บางคนก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับแล้วแต่ช่างไม่เหมือนกัน นะครับ ของผมก็ใช้ผ้าเนี่ยแหละมันจะอ่อนโยนมากๆนะครับ นะ เริ่มเงาแล้วนะ นี่คือคราบเขียวๆนะใครที่แบบว่าเอ้ยเล่นกีตาร์แล้วแบบโอ้คราบเขียวเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองเอาไปขัดดูได้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง นี่เป็นไงครับโอ้โหกิ้งเลยนะ โอ้โหตาแทบบอดอะแสบตา กิ้งเลยเป็นไงเห็นไหม นี่นะครับเนี่ยเพียงเท่านี้คุณก็เหมือนได้กีตาร์ใหม่แล้วนะครับ เห็นไหมครับมันแบบว่ามันเงามากแล้วมันก็แบบ เงาและสะอาดด้วยนะครับนี่คือขั้นตอนของการสปากีตาร์นั่นเอง นะครับแล้วบางคนก็จะทำแบบเยอะกว่านี้นะครับ คือถ้าขั้นตอนจะมีเยอะกว่านี้นะครับอันนี้คือแบบคร่าวๆทำให้แบบว่าเอ้ยมันดูง่ายๆอะไรอย่างนี้นะครับนะอย่าไปแบบว่าให้มันยากบางทียากเกินเดี๋ยวคนดูแบบว่า <laughs> เฮ้ยทำไมมันยากจังวะอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมีทริคนิดนึง นะครับ ตรงนี้นะครับนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าคุณไม่ไขเนี่ยนะครับสายเพี้ยนบ่อยมากตรงนี้นะครับก็คือตรงน็อตตรงนี้นะครับบางทีเนี่ยถ้าคุณหมุนดูเนี่ยมันหมุนได้เลยบางตัวนะครับต้องหมุนให้แน่นนะครับอันนี้สำคัญนะฮะเวลามันโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้สายคุณเนี่ยเพี้ยนบ่อยได้ ตรงนี้ต้องเอาไอ้พวกเนี้ย นี่ คลีนอย่างดีนะครับ หมุนนะครับหรือว่าถ้ามันเป็นแบบว่า สีที่ควรระวังอย่างเช่นสีทองอย่างเงี้ยนะคุณก็ควรจะเอาผ้านะครับผ้าบางๆ นะผ้าบางๆอะไรวะนี่ไง ผ้าบางๆนะครับคลุมมันก่อนแล้วก็หมุนเอาอย่างนี้ อันนี้คือทำให้ดูตัวอย่างเห็นไหมครับแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นรอยถูกไหมถ้าเกิดว่าคุณไปเอาปึ๊กหมุนเลยเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นรอยถลอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียความสวยงามไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เอาผ้า บางๆนะครับมันจะได้หมุนง่ายๆเอาลอง แล้วก็หมุนเอาอย่างเงี้ยได้หรือว่าบางคนจะเอาแบบว่าพวก ก๊อตเทปมาแปะตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็หมุนมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะแต่นี่ผมบอกเทคนิคนะที่ผมใช้ประจำนะครับ บางคนก็เนี่ยผ้าเนี่ยผ้าพวกนี้ก็ได้เนี่ยบางๆก็ได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ได้นะปึ๊บหมุนไปเห็นไหมมันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเวลามันปึ๊กมันปักอะไรเงี้ยนะมันจะไม่เป็นรอย เห็นไหมมันจะสวยงามอ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับ